ก่อนอื่นนั้นพวกเราขอขอบคุณทางคณะกรรมการและก็ผู้จัดงานT1ทุกคนค่ะ พวกเราจากกลุ่มT12 Super Yeast Lab Girl ริมฝีปากของคุณนั้นหวานละมุนดุจน้ำผึ้ง รอยจูบของคุณนั้นตราตรึงใจคล้ายรสชาติของไวน์ค่ะ วันนี้ทางกลุ่มเราเนี่ยนะคะ จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Honey L' Vine ค่ะ อย่างเช่นที่ทุกคนได้รู้กันแล้วนะคะ ว่าไวน์เป็นแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติพิเศษที่ช่วยเสริมสร้างบำรุงสุขภาพ ไม่เพียงแต่บำรุงในเรื่องหลอดเลือดและหัวใจความดันโลหิตแต่ยังบรรเทาอาการกังวล และก็ช่วยให้นอนหลับสบายขึ้นค่ะ ตลาดไวน์ในปัจจุบันนั้นมีอัตราการเติบโตขึ้นกว่า 8% เมื่อเปรียบเทียบอย่างจากปีที่แล้ว แล้วก็มูลค่าการลงทุนเพิ่มกว่า 5.23 พันล้านเหรียญสหรัฐ ประเทศที่ผลิตไวน์สูงสุดเป็นประเทศฝรั่งเศส อิตาลี ชิลี ออสเตรเลีย และตามมาด้วยสหรัฐอเมริกาค่ะ ประเทศไทยของเราก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครเลยนะคะ มีอัตราการบริโภคไวน์สูงถึง 100 ล้านลิตรต่อปี ตีเป็นมูลค่ากว่า 300 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยแบ่งสัดส่วนออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันและกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็คือกลุ่มที่มีราคามาตรฐานอยู่เป็นอันดับหนึ่ง มีสัดส่วนกว่า 65% ของกลุ่มไวน์ทั้งหมดค่ะ จากการสำรวจ Persona ปรากฏว่ากลุ่มที่มีอายุบริโภคไวน์อยู่ช่วงตั้งแต่อายุประมาณ 25 ปีจนถึง 45 ปีค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วนั้น การซื้อไวน์เพื่อบริโภคและก็เพื่อเป็นของขวัญให้กับผู้อื่นอยู่ที่ประมาณ 2-3 ครั้งต่อเดือน จากข้อมูลทำให้เรารู้ว่าผู้ที่ซื้อไวน์ส่วนใหญ่ต้องการทางด้านสุขภาพเพื่อผ่อนคลายและต้องการรับรสชาติไวน์ที่ดีที่มีเอกลักษณ์ และนอกจากนี้เรายังไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ผู้ที่ตัดสินใจซื้อไวน์เพื่อสุขภาพนั้นมีถึง 80% กันเลยทีเดียวกว่า 57% เป็นผู้หญิงจึงทำให้เรามุ่งเน้นไปตอบโจทย์เพื่อสุขภาพค่ะ แก่ผู้ที่ชอบดื่มไวน์แต่เป็นห่วงสุขภาพต้องการเสริมสร้างคุณลักษณะประโยชน์ที่ดีต่อร่างกาย ต้องการที่ตื่นมาหลังจากดื่มไวน์แล้วนั้นไม่ปวดหัวและที่สำคัญค่ะ ต้องการรสชาติไวน์ที่ดี แล้วไวน์ที่ดีนั้นทำจากอะไรและอย่างไร ทำให้เรานึกถึงน้ำผึ้งชนิดหนึ่งที่เรียกว่าน้ำผึ้งชันโรงค่ะน้ำผึ้งชันโรงนั้นมีความพิเศษแตกต่างจากน้ำผึ้งชนิดอื่นก็คือมีสารต้านการอักเสบสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ อุดมไปด้วยวิตามินซีแร่ธาตุ รวมไปทั้งเป็นสารอาหารสำหรับโปรไบโอติกด้วยค่ะ นำไปสู่การปรับใช้เทคโนโลยีของเราที่มีอยู่ก็คือเทคโนโลยีการหมักนะคะ โดยใช้ซูเปอร์ยีสต์ เทคโนโลยีการหมักของเรานั้นเพิ่มคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งไม่เพียงแค่แอลกอฮอล์แต่ยังเพิ่มสารการออกฤทธิ์ต่างๆ เช่นสารต้านมะเร็ง สารอนุมูลอิสระ และก็มีโอกาสทำให้ลดการเกิดโรคต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจ การเสื่อมของเซลล์ประสาท ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ซูเปอร์ยีสต์ของเรานั้นยังสามารถผลิตกลิ่นกุหลาบเพื่อช่วยการสุนทรียภาพทางอารมณ์ ลดความเครียด คลายความกังวลจากการทำงานด้วยค่ะ โดยข้อดีต่างๆที่กล่าวมานั้นนะคะ เราจึงอยากแนะนำให้กับทุกคนรู้จัก super product ของเราค่ะ นั่นก็คือ Honey L' Vine เป็นไวน์น้ำผึ้งเกรดพรีเมียมที่มีรสชาติดีและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ยังตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพได้อย่างดี ต้านการอักเสบ ชะลอวัย มีกรดอะมิโนจำเป็น และก็มีกลิ่นหอมของกุหลาบด้วยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ไวน์น้ำผึ้งในตลาดณตอนนี้ก็มีตัวเลือกอยู่ค่อนข้างน้อย แต่มูลค่าทางการตลาดก็มีอัตราการเติบโตถึง 29 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีค่ะ ไวน์น้ำผึ้งส่วนใหญ่ผลิตจากผึ้งสายพันธุ์เอพิส จะดีกว่าไหมคะ ถ้าบริโภคไวน์น้ำผึ้งของเราที่มีคุณสมบัติทางยาสูง และมีรสชาติที่หอมหวานละมุน แผนผลิตภัณฑ์พัฒนา product ของเรานั้น เราได้มีกลุ่ม Business Partner เป็นกลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งชันโรงจากจังหวัดราชบุรี ทั้งนี้เรายังเป็นทีมที่ค้นคว้าวิจัยเทคโนโลยีทางด้านการหมัก พร้อมปรับปรุงพันธุ์ซุปเปอร์ยีสต์ที่จะนำไปใช้ในการผลิตไวน์ต้นแบบผ่านบริษัท OEM โดยช่องทางการจำหน่ายนั้นเราจะจำหน่ายทั้ง2แบบค่ะ ในระบบ B2C และ B2B โดยผ่านทางการขายทางออนไลน์และทางออนไซต์ เพื่อนำผลิตภัณฑ์ของเรานั้นไปสู่ผู้บริโภคอย่างมีคุณภาพ จากการคำนวณนั้น ถ้าเราผลิตไวน์ล็อตแรกประมาณ 1,000 ขวด เราจะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 45% กันเลยทีเดียวค่ะ มาร่วมงานกับเราสิคะ แล้วคุณจะรู้จัก Honey L' Vine แล้วคุณจะรู้ว่าไวน์สุขภาพนั้นเป็นอย่างไรค่ะ genetech.kmu.ac.th สามารถมาพูดคุยกับเราได้ค่ะ และวันนี้พวกเรากลุ่มT12ก็ขอขอบคุณค่ะ